มาคลิปนี้ครับสั้นๆ ที่มาฉายาเดอะค็อปของแฟนลิเวอร์พูลฉายาเดอะค็อปอันโด่งดังนะครับคือชื่อเรียกเฉพาะตัวของแฟนลิเวอร์พูลนั่นแหละเป็นชื่อแฟนบอลกลุ่มแรกๆที่คนเนี่ยจะนึกออกกลุ่มกองเชียร์อันเข้มแข็งทะเลสีแดงที่แอนฟิลด์ภาพการยืนชูผ้าพันคอร้องเพลง You Will Never Walk Alone เป็นการเชียร์ทรงพลังมากที่สุดภาพหนึ่งในวงการฟุตบอลเลยครับไม่ว่าจะชนะหรือว่าแพ้คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายคำว่า The Kop นั้นนะครับคือชื่อเล่นของสปีออนคอปชื่อของอัฒจันทร์ฝั่งหนึ่งของสนามแอนฟิลด์ปัจจุบันเนี่ยมีความจุ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ ที่นั่งเป็นที่นั่งของกองเชียร์กลุ่มอัลต้าหากเรานั่งอยู่ที่ Main Stand หันหน้าเข้าหาสนามเดอะค็อปสแตนจะอยู่ทางขวามือซึ่งพวกเขาเหล่านี้คือกลุ่มกองเชียร์เดนตายของหงแดงพวกเขาจะอยู่ที่ตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับมันก็ยังไม่ใช่ที่มาของชื่อเดอะค็อปครับเพราะคำว่าเดอะค็อปหรือสปีออนคอปนั้นเป็นชื่อของเนินเขาที่เป็นสมรภูมิแห่งหนึ่งในสงครามบัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เกิดขึ้นที่แอฟริกาใต้ครับอังกฤษเนี่ยส่งทหารไปร่วมรบที่นั่นเนี่ยกว่าสามร้อยคนและมากกว่าครึ่งของทหารกองนั้นเนี่ยมาจากเมืองลิเวอร์พูลซึ่งผลสุดท้ายครับนายทหารต้องพลีชีพไปกว่าครึ่งทำให้หลังจากนั้นในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก ครับตอนที่อัฒจันทร์ของแอนฟิลด์เนี่ยถูกสร้างขึ้นเออร์เนสต์ เอสเวิร์ดนะครับนักข่าวของลิเวอร์พูลแอคโคก็เสนอไอเดียครับให้อัฒจันทร์ฝั่งนั้นเนี่ยใช้ชื่อสปีออนคอปตามชื่อสมรภูมิเพื่อเป็นเกียรติแก่ทหารกล้าจากเมืองลิเวอร์พูลที่พลีชีพเพื่อชาติในการศึกครั้งนั้นมันเลยกลายเป็นภาพความเข้มแข็งของกองเชียร์ทีมลิเวอร์พูลมาจวบจนทุกวันนี้ครับแต่จริงๆก็มีอีกชื่อหนึ่งครับที่เคยได้ยินกันนั่นก็คือสเกลเซอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันคือชื่อเรียกคนที่มาจากเมืองลิเวอร์พูลเป็นคำเรียกตามชื่อสเกลอาหารสไตล์สตูชนิดหนึ่งครับซึ่งเป็นอาหารประจำเมืองของลิเวอร์พูลและเป็นเมนูที่ชนชั้นแรงงานของเมืองเนี่ยนิยมกินกันและนี่ก็คือที่มาฉายาเดอะค็อปของแฟนบอลลิเวอร์พูลครับ